สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาคุยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ การเผาผลาญนะคะ ที่ชื่อว่า FB นะคะ หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่า Fat Burn นะคะ สมัยก่อนเนาะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะถูกใช้อยู่ใน วงแคบๆในกลุ่มของพวกที่เล่นกล้ามค่ะ เล่นกล้ามหรือออกกำลังกายแบบเพาะกายอะเพื่อนๆ มันก็เลยทำให้นันอ่ะไม่มีโอกาสได้รู้จักเลยนะคะ เพราะว่า ผลิตภัณฑ์กลุ่ม Fat Burn สมัยก่อนนะเพื่อนๆ มันจะมีเรื่องของความอันตรายอยู่นะคะ นั่นคือผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เมื่อก่อนเนี้ยเขาจะผลิตมาจากกลุ่มของคาเฟอีนนะคะ คาเฟอีนสังเคราะห์นะคะ แล้วก็ส่งผลให้คนที่ทานเข้าไปนะคะ อาจได้รับผลข้างเคียงนะคะ ถึงแม้ว่านะคะจะช่วยทำให้ลีนไขมันได้เร็วขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อชัดขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาอาจจะได้รับผลข้างเคียงจากคาเฟอีนสังเคราะห์เหล่านั้น เช่นนอนไม่หลับนะคะ นอนกัดฟันเห็น ถ้า กินในปริมาณที่มากนะคะเขาเรียกว่าโดสนะคะที่สูงเกินไปอาจอันตรายได้ถึงชีวิต เพราะฉะนั้นในยุคก่อนเนี่ยนะคะ Fat Burn นะคะก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มที่อยู่ถูกใช้ในวงจำกัด แต่เขาอยากรูปร่างดีนะคะ มีกล้ามเป็นมัดๆนะคะ แต่ในวันที่ FB ออกมานะคะ นั้นขอให้เพื่อนๆได้รู้จักเขานิดนึงนี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะคะ FB ในวันที่ FB นะคะออกมานะคะ FB ช่วยในเรื่องของ ปัญหาที่นั้นได้เล่าให้เพื่อนฟังเมื่อสักครู่นี้ให้หมดไปค่ะ เพราะว่า FB นะคะของบริษัท Legacy นะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะตัวแรกในเมืองไทยนะคะเพื่อนๆที่ได้รับอย.ค่ะ นั่นหมายความว่าเขามีความปลอดภัยได้โดยแทบจะไม่มีผลข้างเคียงนะคะ และผลิตภัณฑ์ตัวนี้สมัยก่อนเนี่ยเขาใช้กับกลุ่มคนที่ออกกำลังกายใช่ไหมคะ แต่ว่า FB ตัวนี้ใช้ได้กับบุคคลทั่วไปนะคะ แม้กระทั่งไม่ออกกำลังกายก็สามารถนะคะใช้ได้จนเขาได้มีฉายาว่าแค่ทาน Fat Burn เดินๆนะคะ ก็หุ่นดีแล้วนะคะ นั่นบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเปลี่ยนเขาเรียกว่ามุมมองนะคะของหลายๆคนไปเลยนะคะ ในเรื่องของ Fat Burn เพราะว่าพอเขาได้นะคะเป็นตัวแรกในเมืองไทยที่ได้อย.ใช่ไหมคะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถทานโดยที่โอ๊ยไม่ต้องกลัวว่าฉันทานคาเฟอีนแล้วฉันจะนอนไม่หลับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ FB นะคะทำให้เพื่อนๆนะคะที่ กังวลเรื่องเหล่านี้นะคะคลายเขาเรียกคลายกังวลไป 100% แล้วก็มีความสบายใจอย่างสูงยิ่งนะคะ เนื่องจากว่าได้เรื่องของอย.นะคะทำไมเขาถึงได้อย.เพราะว่าส่วนผสมค่ะเพื่อนๆแล้วก็สารสกัดสำคัญที่อยู่ใน FB ตัวนี้ค่ะเขาใช้คาเฟอีนธรรมชาติหรือ natural caffeine นะคะ 100% ค่ะเพื่อนๆ นั่นก็คือเขาเป็นสารสกัดจาก green tea นะคะ green tea extract นะคะก็คือสารสกัดจากใบ ชาเขียวนะคะแล้วก็ green coffee bean นะคะ extract สารสกัดจากเมล็ดกาแฟนะคะสองอย่างนี้นะคะพอเขาเป็นธรรมชาตินะคะเป็น natural 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยผลข้างเคียงเขาถึงต่ำมากๆนะคะยอมให้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่มีความปลอดภัยในการรับประทานนะคะนั่นบอกเลยนะคะ ตัวสารสกัดจากชาเขียวแล้วก็ green coffee bean นะคะเมล็ดกาแฟเนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องของการเร่ง แล้วก็เพิ่มการนะคะ เผาผลาญไขมันของร่างกายให้กับเพื่อนๆค่ะแล้วก็การนะคะยับยั้งการดูดซึมนะคะตัวไขมันยับยั้งการเก็บกักไขมันเข้าสู่ร่างกายนะคะแล้วก็ยังทำให้เพื่อนๆนะคะสามารถที่จะออกกำลังกายนะคะได้นานขึ้นอึดขึ้นด้วยค่ะ ใน FB ไม่ได้มีเพียง ส่วนผสม2ตัวนะคะที่นั้นพูดเท่านั้นนะคะยังมีอีกเยอะค่ะส่วนผสมนะคะที่3สารสกัดจากส้มสีเลือดค่ะใครเคยได้ยินบ้างนะคะ Citral นะคะ Citrus Extract นะคะตัวนี้นะเพื่อนๆมันเป็นสารสกัดที่เป็นสิทธิบัตรของฝรั่งเศสนะคะ คือ ประเทศฝรั่งเศสเขานำส้มสีเลือดไปสกัดแล้วก็ได้สารตัวนี้ออกมาซึ่งทรงประสิทธิภาพ มากๆในการที่จะไปทำให้ไขมันเก่าอะค่ะเพื่อนๆที่อยู่ในร่างกายเรานะคะออกถูกนำออกมาใช้เป็นพลังงานได้เพื่อนๆขาไขมันเก่าเนี่ยมันเป็นไขมันที่ร่างกายเราอะ รักษาไว้ดุจทองคำนะคะมันจะไม่ยอมเอาออกมาใช้ง่ายๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่สามารถไปดึงให้ไขมันเก่าในร่างกายของเราเนี่ยออกมาใช้งานได้เนี่ยนะคะใช้คำว่า เป็นของที่เป็นนวัตกรรมจริงๆค่ะไม่ใช่ว่าเราทานอาหารทั่วๆไปแล้วร่างกายเราจะยอมดึงไขมันเก่าออกมาใช้นะคะเพราะว่ากว่าจะร่างกายจะยอมนำออกมานี่นะคะมันจะต้องมีผ่านกระบวนการเคมีในร่างกายจะต้องใช้สารอาหารวิตามินแร่ธาตุที่หลากหลายมากๆนะคะเขาถึงจะยอมเผาผลาญนะคะในส่วนของไขมันเก่านะคะแต่สารสกัดจากส้มสีเลือดนะคะ Citral Citrus นะคะ Extract นะคะสิทธิบัตรจากฝรั่งเศสเขาทำได้ค่ะเพื่อนๆเขาทำได้นะคะเลิศมากนะคะแล้วก็ยังมีส่วนผสมตัวที่ 4 ที่นะคะภูมิใจจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันเป็นนะคะสารสกัดจาก Black Ginger เป็นสารสกัดจาก กระชายดำค่ะเพื่อนๆไม่ใช่กระชายดำบ้านเรานะคะมันเป็นกระชายดำจากญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆเพราะว่าตัวนี้นะคะ ได้ รางวัลระดับประเทศของญี่ปุ่นหลากหลายรางวัลมากๆเพราะว่านะคะสารสกัดจาก กระชายดำของญี่ปุ่นนี้มีความสามารถในการไปนำไขมัน ในช่องท้องเพื่อนๆแล้วก็อวัยวะภายในของเราที่แม้การออกกำลังกายยังเอาออกไม่ได้แต่สารสกัดจากกระชายดำของญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะที่สามารถที่จะนำออกได้นะคะมหัศจรรย์มากๆและตัวนี้แหละค่ะที่ไปทำให้เพื่อนๆเอวลดลงเอวเล็กลงนะคะแล้วก็พุงนะคะเล็กลงนะคะบอกเลยว่าเป็นเพราะสารสกัดตัวนี้เลยนะคะ นอกจาก ส่วนผสม4อย่างนะคะที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วนะคะก็ยังมีค่ะเพื่อนๆ อีกอันหนึ่งที่นันอยากจะเล่าให้เพื่อนฟังก็คือสารสกัดจากเม็ดมะม่วงแอฟริกันนะคะไม่ใช่ก็เหมือนเดิมค่ะไม่ใช่เม็ดมะม่วงที่แบบว่าเราชอบทานกันนะคะที่บ้านเรานะคะต้องพันธุ์แอฟริกันเท่านั้นเขามีศักยภาพที่เลื่องลือแล้วก็หลายๆแบรนด์รู้ของสรรพคุณของเขาเลยก็คือเขาสามารถที่จะกำจัด ผิวเปลือกส้มที่อยู่ตามร่างกายของเราเนี่ยนะคะได้เป็นอย่างดีนะคะหรือเซลลูไลท์นั่นเองนะคะช่วยขจัดได้ดีมากๆค่ะแล้วก็ยังมีราสเบอร์รี่นะคะ extract สาร ราสเบอร์รี่ที่เป็นผลไม้แบบหูลูกมันน่ากินมากๆเลยนะคะสารสกัดตัวนั้นนะคะเพื่อนๆขาศักยภาพของเขานะสามารถไปทำให้เขาเรียกว่ามวลไขมันอะไขมันที่มันใหญ่ๆอะเพื่อนๆเล็กลงได้นะคะจนร่างกายเราสามารถเอาไปใช้เป็นพลังงานได้ดีขึ้นอ่ะอย่างแล้วเพื่อนๆยังไม่พอค่ะนันอยากเล่าส่วนผสมอีก2อย่างนั่นคือสารสกัดจาก black pepper คือพริกไทยดำค่ะพริกไทยดำเนี่ยนะคะไปช่วยในเรื่องของการย่อยแล้วก็ยังไปช่วยในเรื่องของการนะคะลดการเกิดไขมันใหม่ค่ะแล้วก็สารสกัดจากโครเมียม amino acid chelate นะคะชื่อเขายาวนิดนึงนะคะตัวนี้ไปช่วยในเรื่องของการย่อยคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ลดความอยากอาหารค่ะเพื่อนๆ1เม็ดทั้งหมดที่นันพูดส่วนผสมมาเนี่ยนะคะ 8-9 อย่างเนี่ยอยู่ในเพียง1เม็ดของ FB ค่ะเพื่อนๆทรงประสิทธิภาพมากๆหลายๆคนทานกลุ่มของ Fat Burn นะคะบางครั้งใส่ผลิตภัณฑ์หรือใส่สารองค์ประกอบแค่ตัว2ตัวนะคะแต่ของบริษัท Legacy นะคะนั่นนะคะการันตีผลลัพธ์เลยนะคะว่าเพื่อนๆสามารถทานได้อย่างสบายใจแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ทรงประสิทธิภาพมากๆนะคะวิธีการทานหลายๆคนแบบว่าถ้าเกิดว่าพี่แบบว่าปกติพี่ไม่ค่อยแบบทานพวกกาแฟชาอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ไวกับพวกชากาแฟพี่สามารถทานหรือกินได้ไหมคะได้ค่ะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าปกติไม่ทานกาแฟไม่ทานชานะคะนั้นแนะนำนะคะเริ่มต้นที่1เม็ดก่อนนะคะเริ่มต้นที่1เม็ดก่อนในช่วงเช้าหลังอาหารเช้านะคะหรือว่าหลังอาหารกลางวันก็ได้ค่ะ1เม็ดต่อวันนะคะแต่สำหรับใครที่ทุกวันนี้นะคะพี่ดื่มกาแฟอยู่แล้วค่ะน้องเรื่องของคาเฟอีนพี่ไม่กังวลนะคะแล้วรู้ด้วยว่าได้อย.เพราะฉะนั้นเนี่ยคาเฟอีนในนี้พี่สบายใจพี่ทานได้ค่ะใช่พี่ทานได้นะคะพี่สามารถนะคะ FB ได้ที่2เม็ดนะคะ2เม็ดหลังอาหารเช้าหรือหลังอาหารกลางวันก็ได้นะคะแล้วก็สำหรับกลุ่มที่ ออกกำลังกายนะคะอันนี้คือไม่ออกกำลังกายนะคะกลุ่มที่ออกกำลังกายนะคะแนะนำนะคะให้เพื่อนๆนะคะเริ่มทานที่2เม็ดนะคะก่อนออกกำลังกายสัก15นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะแต่ใครที่แบบว่ากำลังเน้นลีนไขมันแล้วกำลังสร้างกล้ามเนื้อเป็นมัดๆนะคะก็คือเน้นแบบสร้างกล้ามให้เห็นชัดเจนออกกำลังกายหนักมากเป็นสามารถนะคะทานได้ถึง4เม็ดนะคะก่อนออกกำลังกายเลยค่ะเพื่อนๆคะสำหรับใครนะคะที่ไม่ออกกำลังกายอย่างที่นันบอกสามารถทานได้นะคะเพราะว่าตัวนี้แค่เดินนะคะก็ burn แล้วนะคะเพื่อนๆแค่เดินก็ burn แล้วนะคะการันตีเลยค่ะว่าหลังจากทานตัวนี้เพื่อนๆก็อาจจะแค่ลุกเดินนะคะเล็กๆน้อยๆเราอาจจะรู้สึกว่าตัวเราอุ่นๆนะคะอุ่นๆหลังจากที่ได้ทาน FB ไปนะคะรับประกันในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสอบถามจากผู้ที่แนะนำท่านได้นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ FB ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ